ตอนนี้ก็ทำงานมีงานประจำอยู่เป็น detail ยา
ค่ะ
เราชอบทำเค้กอยู่แล้วแต่ว่าเรายังขาดความมั่นใจ
อืม
ได้ออเดอร์ตั้งแต่วันแรกที่โพสต์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราเรียนจบกับ private full course นะคะ กับน้องแคท อยากให้น้องแคทแนะนำตัวเองนิดนึงว่าชื่ออะไรเป็นใครทำอะไรอยู่เนาะแล้วทำไมวันนี้เราถึงมาเรียนทำเค้กสามมิติ เราตัดสินใจลงเป็นตัวตัว full course นี้เลยเนาะ
ชื่อแคทนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานมีงานประจำอยู่เป็น detail ยา
ค่ะ
เราชอบทำเค้กอยู่แล้วแต่ว่าเรายังขาดความมั่นใจ
อืม
พอเห็นพี่ปูไลฟ์บ่อยๆเนี่ย เราก็เริ่มแบบอยากเรียน
เออ
พออยากเรียนปุ๊บ เราก็คิดก่อนว่าแบบ เฮ้ย ค่าคอร์สมันสูงนะแต่เราก็คิดว่าเราอะเอาไปต่อยอดอะไรได้ไหม
ค่ะ
จากที่เราทำเค้กเป็นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เนาะ แล้วก็แคทก็เลยแบบส่องอยู่สักพักหนึ่ง น่าจะเกือบปี <laughs> จึงตัดสินใจเข้ามาเรียน ได้เทคนิคหลาย ๆ อย่าง เช่นการปั้น การอบ การปาดเค้กให้เรียบค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เทคนิคการออกแบบ การจัดวาง การผสมสี ก็คือได้ครบเลย คุ้มค่ามาก
เราได้ออเดอร์มาไหม
ได้ออเดอร์ตั้งแต่วันแรกที่โพสต์ <laughs>
ทำไมผ่านไปปีหนึ่งเราถึงกลับมาสมัคร
เราปั้นไม่เป็น เรา create ไม่เป็น เราเห็นงานของที่นี่ของพี่ปูก็เลยสนใจว่า
ค่ะ
เฮ้ย เราอยากเป็นเหมือนเขา เราอยากมีฝีมือ เราอยากมีอะไรที่เด่นในตัวเอง ฉะนั้นเราก็ต้องผลักดันตัวเองออกมาให้หลุดกรอบนั้น พอมีคนเห็นแล้วมีคนชื่นชมเรา เออ เราก็ภาคภูมิใจเนาะ
เนาะเป็นความภูมิใจ
ใช่ เหนื่อย
แล้วมันจะภูมิใจมากกว่านี้ว่าเมื่อเวลาที่คนได้รับเค้กไปอะแล้วเขากลับมาแบบเฮ้ย
ใช่ค่ะ
happy หรือว่าเขามีความสุขกับเค้กของเรา
มันเป็นมากกว่าเค้กอะค่ะ มันคือแบบความทรงจำของผู้รับและผู้ให้
ใช่ เรียกกันว่า growth mindset เนาะ growth mindset ตรงนี้เหมือนกับแบบว่าอะไรเราก็สามารถทำได้ เรามี mindset ที่ว่าฉันสามารถทำอะไรก็ได้บนโลกนี้เนาะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆ และก้าวต่อไปขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณน้องแคทมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้บอกว่าผลงานเนียบมาก คือแบบ เฮ้ย ทำไมมันเนียบขนาดนี้ อะไรอย่างนี้ เก่งมากค่ะ